จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึก ONE หนึ่งหกห้า ระหว่างทาเครุและก็ซุปเปอร์เล็กครับผลก็ปรากฏว่าซุปเปอร์เล็กนะครับครบห้ายกเอาชนะคะแนนทาเครุมาได้แบบสวยงามเลยนะครับโดยรูปเกมก็อาจจะมีให้เสียวนะครับในยกที่สามเพราะว่าทาเครุมีจังหวะต่อยหมัดซุปเปอร์เล็กนี่ดูเหมือนจะป้องกันตัวอย่างเดียวนะครับจริงๆถ้าเผลอๆแบบนี้ถ้ากรรมการบ้าจี้จับแพ้มานี่ก็ซวยเหมือนกันนะครับซุปเปอร์เล็กเองวันนี้ถือว่ามานิ่งๆครับแล้วก็ดักจังหวะเตะขาทำคะแนนนำห่างออกไปก่อนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกมีเสียวเฉพาะในยกที่สามนี่แหละและหลังจากนั้นนะครับยกที่ห้าซุปเปอร์เล็กก็ออกมาคุมเกมมีจังหวะดักเสียบเข่าไปเสียบเข่ามานะครับครบห้ายกกรรมการก็ชูมือให้กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับป้องกันแชมป์เอาไว้ได้คิกบ็อกซิ่งหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์แชมป์ยังอยู่ประเทศไทยนะครับแล้วก็สิ่งที่ทาเครุนะครับแล้วก็หลายคนอยากรู้ว่าเฮ้ยทำไมทาเครุเขาถึงร้องไห้เอาจริงก็ไม่ได้เฉพาะทาเครุนะครับซูเปอร์เล็กเองก็มีน้ำตาเหมือนกันในไฟต์นี้เพราะว่าก็มีแรงกดดันพอสมควรนะครับสาเหตุที่ทาเครุเซกาวะร้องไห้อย่างหนักหลังไม่สามารถกระชากเข็มขัดจากซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าได้ครับก็สู้จนครบห้ายกแม้จะโดนนักชกชาวไทยเตะเจาะฝั่งซ้ายอย่างหนักโดยทาเครุให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาว่าเขาตั้งใจที่จะนำชัยชนะจากไฟต์นี้สร้างพลังแรงใจให้คนญี่ปุ่นที่เจอเหตุแผ่นดินไหวทำให้ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นห้าสิบคนแล้วณเวลานี้ผมฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับทำงานอย่างหนักจริงๆสำหรับไฟต์นี้ผมพยายามคว้าชัยชนะเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับคนญี่ปุ่นพวกเราเพิ่งเจอกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวหลายคนสูญเสียจากเหตุการณ์นี้แต่สุดท้ายผมก็ทำไม่ได้ผมควรทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับแม้จะร้องไห้จนแทบขาดใจครับแต่ทาเครุก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณแฟนๆทั้งที่อยู่ในหอและก็ที่ดู Pay-Per-View ครับก็ถือว่าเป็นเหตุผลแหละครับแฟนมวยไทยหลายคนก็สงสัยว่าร้องไห้ทำไมเสียใจขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆมันก็มีเรื่องราวนี้ปนอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะราคา พี พี วี บ้านเขากับบ้านเราไม่เท่ากันนะครับ พี พี วี บ้านเขาเนี่ยอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยและคนที่ซื้อตั๋วมาก็คือคนที่สนับสนุนนักมวยนะครับและผลอีกคู่หนึ่งนะครับคิกบ็อกซิ่ง catchweight หนึ่งร้อยห้าสิบหกปอนด์ครับมารัตกิกอเรียนชนะสิทธิชัยสิบสองพี่น้องครับคู่นี้จบน็อกยกสามเกมรวมๆก็มีอะไรครับสิทธิชัยทำได้ดีในยกที่หนึ่งก็จริงแต่ว่าหลังจากนั้นครับมารัตแกไม่ยุบไม่ช็อตอะไรทั้งสิ้นแข็งแกร่งเดินอัดไปเดินอัดมานะครับแล้วก็จับคอของเอ่อทางศรีชัยลงมากระซวกเข่านะครับกดคอกระซวกกดคอกระซวกเรียบร้อยครับศรีชัยแพ้น็อกไปในยกที่สามครับก็เป็นผลการแข่งขันที่นำมาฝากกันครับแฟนมวยกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ใครไม่อยากพลาด Khaomuay กดติดตามช่องเราเอาไว้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับ